แล้วยังมีเหวียงได้ยัง
ให้ผมเปียกก่อน มาเลย
ใครเห็นใครสิว่าเอาได้กระยาเพราะว่าเสื้ออันนี้เขาเคยถ่ายลงเฟซอยู่
มันบ่เป็นยังบ่
เขาเคยถ่ายลงเฟซอยู่เขาสิได้มา
มาเฮ้ย
แชมพูยัง
สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาสระ
พร เฮาสิมา
แชมพู
รีวิวสบู่ซัม
เฮาสิมาสระหัวด้วยแชมพูพรผ้า ออร์แกนิกเนาะพี่น้อง
เฮ้ย
แชมพูพรผ้าออร์แกนิก
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่หน่อยจะแถยังเป็นแบบนี้ สาวบอกคนคนเคยเห็น ยามันกระไดนะ
ยาแชม แชมพูพรผ้านี่พี่น้องอันสกัดมาจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อัน
เออ
เด็กน้อยก็ซาได้ผู้ใหญ่ก็ซาได้อันนี้ เป็น ยาบำรุงผมพี่น้องแล้วก็ผมบ่หล่นผมบ่ร่วงแล้วก็ผมบ่งอกเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาใส่อีก พอ
ผมบ่งอกผมบ่หล่นผมบ่ร่วง
ยังจะเกิด
นี่คือแชมพูพรผ้าพี่น้อง
เห็นแต่ตะปวงแห้งๆนี่คือสบู่พรผ้าเนาะ
สระง่าย แล้วก็เฮ็ดให้ผม ผมบ่หล่นพี่น้องหรือว่า
นี่ เห็ดไอ้ผมบลน
ผมดำพี่น้องแล้วก็ ผมยาวไว้เนาะ
เห็ดไอ้ผมดำผมยาวไว้ผมบอกงอก
ผมยาวไว้หอมพี่น้องหอมกลิ่นมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ
หอม กินมะกรูด
นี่แชมพูพรผ้าสกัดจากหลายอย่างธรรมชาติเนาะพี่น้อง
แห้ง
นี่แล้วก็ผมมอนอีก
ผมหมอนอีกผมบอก ผมบหลวงผมบหลนอีก
แม่น นี่สระเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สะเลย นี่ตะปวกก็เป็นแหง ใช่ปะ
ก็อย่าลืมไปสั่งกันด้วยพี่น้องแชมพูพรผ้าเนาะนี่เฮาก็มาสระให้เบิ่งเพราะว่า
สบู่พรผ้าเฮามาใส่เบิ่งกู
บ่าวแม็กกับสาวพรใส่คู่มือเด้อพี่น้องแชมพู นี่ปะไว้มันกระบจุ่มไป เดี๋ยวสระผมกันเลยพี่น้อง
แชมพูพรผ้า นี่ เป็นกระปวกแห้ง เห็ดให้ผมดกผมหนาผม ผมบ่งอกเห็ดให้ผมดำ แล้วก็เด็กน้อยก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้คือกันเด้อ แชมพูพรผ้า สกัดมาจาก ขี้หูดแล้วก็ ธรรมศาสตร์หลายๆอย่างเนาะจะมีเห็ดกระลินเจอ แล้วก็ หวานหางจระเข้
มอนครับอีกพี่น้อง
แล้วก็จะมีดอกอัญชันจะมีขี้หูดเนาะ แชมพูพรฟ้าเนาะ กาไปสั่งซื้อได้เด้อทุกคน สาวพรกับสิไปอาบไปไล่ออกแล้วเนาะไปไล่หัวก่อน
ใส่หมอนนี้พี่น้องบอกแม็กไส้คู่มือเลยพี่น้องแชมพูพรผ้าอย่าลืมไปสั่งกันหลายๆเด้อ แชมพูพรผ้าออร์แกนิกพี่น้อง ใส่อีกเนาะพี่น้อง
หมุดเลยได้เฮ้ยแบบนี้เด้อ ได้เฮ้ยหมุดเลย ว้าสองชั่วโมงหมุด
บ่ <laughs> คือ
หมดชั่วโมงหนึ่ง
บทอาบน้ำใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ว้าขมุด สามชั่วโมงกูเฮ้ยเอ้ย
เนาะ
สองชั่วโมง ขมุดเด็ดดิ บังเนื้อนี่ ซ้ำก็สิบังมัน โอ้ยคิดว่าเลิกอะไรได้
นี่เด้อพี่น้องแชมพูพรผ้าเนาะ เดี๋ยวเราสิลอยไปบ่อเลิก ใส่ดีใส่งามพี่น้องใส่ดีใส่คักพี่น้องผมบ่งอกผมบ่หล่นผมบ่ร่วง ก็อย่าลืมมาใส่กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ สนับสนุนโดยด้วยแชมพูพรผ้าพี่น้อง ออร์แกนิกเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม็กกับสาวพรก็สิได้จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะพี่น้องก็อย่าลืมไปซับสนุนแชมพูพรพาออร์แกนิกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ดีผมบ่หล่นผมบ่ร่วงผมดกผมหนาเนาะพี่น้องเนาะบายบายจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ จบคลิปเนี่ย
จบคลิปแต่เสียงเท่านี้นะ
หมดบัตรหนึ่ง
อืม
เอาโดนรถ
บ้าพยาน
เอาแล้วนะใครจะไปง้อมดอก
อือพยาน
เห็นไหมผมเคยมาสังกต
ก็แหละ